เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้าง mini biome ของเรานะครับก็จะเป็นแบบหมู่บ้านที่ทะเลทรายแบบมินินะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไปนึงนะทำไมแสงมันแปลกๆคุณผู้ชมดูเด่นปะเวลาเราขยับแล้วแสงมันแปลกๆครับแต่ว่าช่างมันแล้วกันเนาะสำหรับอย่างแรกเนี่ยเราจะวางเป็นเนี่ยครับผม smooth sandstone นะครับสักอ่าเก้าคูณเก้านะครับมาเอาล่ะพื้นที่ประมาณนี้ละกันนะครับ smooth sandstone enter ไปเลยครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะซึ่งแบบพอเราใส่ shader เนี่ยพวกทรายมันจะแบบสว่างแปลกๆนะครับแต่ไม่เป็นไรอย่างต่อไปฮะเราก็จะปิดขอบด้วยอ่ะนี่ครับผม spruce trapdoor นั่นเองนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมเพราะแบบสวยๆแล้วแหละอันนี้เนี่ยเรียบร้อยครับผู้ชมนี่เราก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้เลยนะครับอย่างต่อไปคุณผู้ชมเราจะใส่เป็นแบบแม่น้ำหน่อยนะครับอ่ะใส่เป็นทางของน้ำไว้ประมาณนี้ละกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวประมาณตรงนี้ดีกว่าเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบมีน้ำสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะเปลี่ยนด้านล่างด้วยคุณผู้ชมเพื่อความสวยครับผมด้านล่างนี่เนี่ยให้มันเป็นทรายด้วยฮะเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่จะได้พื้นที่ประมาณนี้เลยนะครับอย่างต่อไปเดี๋ยวเรามาสร้างเป็นบ้านกันดีกว่าคุณผู้ชมซึ่งอย่างแรกเนี่ยวางแบบนี้แล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สามครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นบันไดนะครับอ่าวางเป็นแบบด้านนี้มาแล้วกันอ่าให้มันเหมือนมีช่องหน่อยนะครับและอย่างต่อไปก็จะเป็นการวางหลังคานั่นเองนะครับนี่หลังคาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะและบ้านอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยใช้เป็นรั้วเอานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ผมแล้วก็ค่อยวางหลังคานะครับอ่าโอเคอันนี้มันจะเป็นแบบสองบันไดที่ต่างกันนะครับอันนี้จะเป็น smooth กับปกตินะครับผมก็คือใช้สลับกันอะถ้าข้างล่างเนี่ยมันเป็นแบบมีลายอย่างนี้ใช่ไหมด้านบนก็จะเป็นแบบเรียบเอานะครับผมอ่าให้มันตัดกันนั่นเองและอย่างต่อไปครับเราจะใช้ wall เนี่ยวางขึ้นมานะครับเป็นอ่าความสูงสามบล็อกแบบนี้นะครับฟึบวางขึ้นมาครับผมแล้วก็เอานี้ปิดท้ายฮะเป็นแผ่นเหยียบสีขาวนั่นเองนะครับนี่แปะไปแบบนี้ผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันแทนอะไรในหมู่บ้านนะครับแต่ว่าตามต้นฉบับเนี่ยเขาสร้างไว้นะครับและอย่างต่อไปอย่างแรกเนี่ยเปลี่ยนพื้นก่อนเลยนะครับนี่ให้เป็นแบบหกบล็อกแบบนี้นะครับเป็น cobblestone ครับผมแล้วก็เป็นอ่าบันไดขึ้นมาแบบนี้นะครับไปหนึ่งวางตรงนี้ก่อนอ่ะให้มันแบบกลับด้านแบบนี้นะครับและก็วางเฉียงเข้ามาแบบนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็นอ่าหัว skeleton นะครับปุ๊บอ่ะวางแบบให้มันด้านหลังออกมานะฮะไม่งั้นเนี่ยเราจะเห็นหน้ามันแบบนี้ไงเออแล้วก็ตรงนี้เนี่ยวางเป็นอ่า sandstone wall ไว้ครับ andesite นะครับ slab เนี่ยวางไปครับฟึบอ่าโอเคมันจะเป็นเหมือนแบบไอ้ห้องตีบวกปะประมาณนั้นนะครับผมและอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมีปลูกข้าวซะหน่อยดีกว่านะครับเพื่อความสมจริงครับผมปลูกข้าวเอาไว้อ่าจุดหนึ่งตรงนี้แล้วกันแล้วก็เป็นตรงนี้แล้วกันครับผมอ่ะใส่เข้าไปครับพรวนดินแล้วก็ใส่ seed ครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะฮะและอย่างต่อไป sea pickle เนี่ยมาวางแทนเป็นกระบองเพชรนะครับผมซึ่งแล้วแต่เราจะวางเลยฮะหนึ่ง สอง สามอ่ะวางได้สามรอบนะครับอันนี้อาจจะเป็นสองก็ได้แล้วก็หนึ่งนะครับผมอ่ะวางสลับสลับอะไรไปแบบเนี้ยนะครับกระจายครับผมเอาล่ะวางให้มันพอดีพอดีนะครับประมาณนี้พอยังวะน่าจะเกือบพอแล้วฮะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วอย่างต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีนี้ด้วย Dead Brush นะครับผมนี่วางเพื่อความสวยงามเฮ้ยอันนี้มันวางไม่ได้นี่หว่าต้องเป็นทรายปกติฮะแป๊บนึงใส่เป็นทรายโอเคแบบนี้นะครับเพื่อความสวยงามของเราครับผมจัดไปเอาล่ะตอนนี้คือแบบเหมือนมากๆเลยนะผมว่าและเราก็ได้แล้วครับเป็นหมู่บ้านอ่ะทะเลทรายของเรานะครับผมนี่เป็นไงได้อยู่นะครับ mini biome ของเราถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปสร้างตามดูฮะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าการแก้ปัญหาอีกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบข้ามอ่ะสิบ สิบสาม บล็อกนะครับผมอ่ะอย่างแรกเนี่ยก็เซตบล็อกก่อนเลยนะครับก็จะเป็นแบบอ่าพื้นที่หินก่อนนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะเป็นอ่าสิบสามบล็อกใช่ไหมก็นับไปเลยฮะตรงนี้ครับผมเอาล่ะมาถึงตรงนี้นะครับโอเคได้อยู่ได้อยู่มาแล้วอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะวางตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ขวานไม้เหมือนเดิมครับผมนี่สับเอาฮะง่ายสุดแล้วเซฟเป็น obsidian นะครับจัดไปเนี่ยได้แล้วครับผมมาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับนี่มันก็จะมีอ่าใยให้เราสองอันตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นกล่องครับผมซึ่งมีดาบไม้นะครับแล้วก็ anvil สองอันอย่างนั้นเหรอมาต่อไปก็ตัดนี้กันดีกว่าครับฟืบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของที่เราจะมีนะครับก็คือแบบ anvil กับใยเหรอแล้วก็กล่องด้วยฮะอ่ะเอาไปใช้ประโยชน์ด้วยครับผมอันนี้เนี่ยกดไปก่อนเลยละกันนะครับอ๋อเราจะไปได้ยังไงวะเนี่ยอย่างแรกวางกล่องก่อนแล้วกันเอาให้ไกลที่สุดนะครับประมาณนี้เฮ้ยฉาอันนี้เนี่ยมันจะโดดถึงหรือเปล่าวะเนี่ยต้องลองดูครับเจ้านี้อ่าเล็งดีๆนะครับวิ่งกระโดดไปฟึบอ่าโอเคมาได้อยู่ครับผมและอย่างต่อไปเนี่ยเหลือกี่บล็อกวะประมาณ เจ็ดแปด บล็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่แบบมันใกล้แล้วแหละอ่าเออนี่ไง string นะครับผมวางใช่ไหมแล้วก็ anvil นะครับได้หรือเปล่าวะเอาล่ะมีแต่ต้องลองแล้วนะครับเจ้านี้วิ่งกระโดดขึ้น anvil อย่างนั้นเหรอฟึบจัดไปครับกระโดดขึ้นมาเฮ้ยได้ว่ะคุณผู้ชมดูดิแล้วก็วางไปตรงนี้อีกนะครับอ่าโอเคมาได้แล้วครับผมก็ไม่ยากเลยนะประมาณสิบสามบล็อกนี้เนี่ยเออแค่กล่องนี้ก็กินขาดแล้วฮะแล้วก็แบบอ่าโดดผ่าน anvil มานะครับจัดไปแล้วก็ได้ elytra โดดกลับไปหมู่บ้านนะครับ let's go บินกลับลงมาดีกว่านะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับลงมาเลยและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่ากับดักเอาไว้แกล้งเพื่อนของเรานะครับผมมาอันนี้จะเป็นกับดักแบบเปิดประตูเข้าไปแล้วตายฮะเออโดนระเบิดนะครับอย่างแรกเนี่ยเรามาสร้างเป็นแบบบ้านจำลองก่อนดีกว่านะครับซึ่งเอาไปตรงนี้แหละวางไว้ประมาณนี้ละกันครับผมสำหรับประตูเนี่ยผมเห็นเขาวางไว้แบบนี้นะครับเป็นแบบอ่าวางไว้ด้านหลังนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิแบบนี้นะครับอ่าโอเคมันก็จะเป็นแบบเราเปิดมาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็น่าจะเป็น ที เอ็น ที ตกมาแล้วแบบระเบิดอะไรเงี้ยนะครับมาอย่างต่อไปครับผมเราต้องการปุ่มด้วยนะครับวางไว้อ๋อน่าจะต้องวางขึ้นมาก่อนนะครับวางปุ่มไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยอ่ะวางเพิ่มไปครับตรงนี้อ่ะเราจะวางเป็นแบบรางก่อนนะครับผมแล้วก็กล่องด้วยกล่องวางไว้ตรงนี้ครับและอย่างต่อไปด้านล่างนี้เนี่ยข้างล่างปุ่มนะเราจะวางเป็นแบบ activator เร็วฮะใช่ปะเออใช่ครับผมแล้วก็ใส่ไฟเข้าไปด้วยฮะวาง redstone torch ด้านล่างนั่นเองโอเคให้ไฟมันติดนะครับอย่างต่อไปเราจะใส่ไปเลยครับฟึบแบบนี้ครับแล้วก็เหมือนจะต้องดันด้วยนะครับดันเข้าไปครับผมหนึ่ง step ฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเผลอทำตกคุณผู้ชมอุ้ยเละเลยอะเอาใหม่นะคุณผู้ชมนี่ดันเข้าไปนะครับแต่แล้วก็ทุบกล่องออกครับผมแล้วก็นี่ทุบรางนะครับอ่าโอเคไหนดูซิถ้าแบบไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยมันจะตกมาติดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับไหนดูซิใช่หรือเปล่าฟึบอ่านี่ไงมันจะคาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนแบบผมไม่แน่ใจว่าไอ้ปุ่มที่แปะไปเนี่ยมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับแต่ว่าเนี่ยมันเหมือนมันคาไว้ตรงประตูนั่นเองครับผมซึ่งถ้าเราเปิดประตูเนี่ยมันก็จะตกลงมาตรงนี้แล้วโดนระเบิดนั่นเองนะครับไหนดูซิเป็น survival นะครับผมเดินเข้ามาแบบไม่รู้เรื่องเลยฮะเปิดเข้าบ้านมานะครับปึ๊บอ่ะเฮ้ยมันไม่ตกเหรออันนี้มันผิดพลาดแล้วฮะเอาใหม่นะครับมาปล่อยลงมาแบบนี้นะครับโอเคคาไว้นะครับก็ถ้าเปิดประตูเนี่ยอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมมันจะลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับอันนี้คือถูกต้องนั่นเองมา ผมก็ไม่รู้ว่ามันแบบผิดเพราะอะไรนะหรือว่าเพราะผมเปลี่ยนมาใช้หินเหรอวะอันนี้เกี่ยวหรือเปล่าวะเนี่ยแต่พอใช้หินปุ๊บมันได้อะมาอีกสักรอบแล้วกันนะครับมาแปะปุ่มตรงนี้ใช่ไหมกล่องรางแล้วก็รถรางนะครับดันจึกหนึ่งแบบนี้นะครับทุบออกครับผมฟึบอ่าแล้วก็ปล่อยให้มันตกลงมาแบบนี้นะครับโอเคไหนดูซิขอรออีกรอบผมจะวันนี้เปิดประตูมานะครับปึ๊บอ่านี่ไงมันก็จะลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวโดนบึ้มครับผมเรียบร้อยฮะนี่ ก็จะเป็นกับดักไว้แกล้งเพื่อนประมาณนี้นะครับซึ่งจริงถ้าเราดูจากด้านนอกเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยนะว่าแบบข้างในมันจะมีกับดักนะครับผมเออคือเปิดปุ๊บเหมือนแบบ ที เอ็น ที มันจะ warp ลงมาด้านล่างเลยอะนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปแกล้งเพื่อนดูได้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าสามวิธีเนี่ยที่ทำให้แบบพวกม็อบมันเข้ามาหาเราไม่ได้นะครับผมมามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยผมจะสร้างเป็นแบบว่าห้องกระจกไว้ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยไปตอนคืนกันดีกว่านะครับผมมาอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการวางรั้วนะครับผมแล้วก็แบบพรมนั่นเองครับผมอ่าแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเสกซอมบี้มาไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่ฝูงซอมบี้นะครับผมเอาล่ะมันจะตามเข้ามาหาเราได้หรือเปล่านะครับโซเวเวอร์ผมจะวันนี้วิ่งกระโดดเข้ามาเลยฮะสวัสดีครับซอมบี้มาเด้แน่จริงก็มาเด้เออไม่ว่า slime หรือซอมบี้อะไรเนี่ยก็เข้ามาไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถแบบกระโดดเข้าออกได้เว้ยแต่ซอมบี้มันทำไม่ได้ฮะดูเด็ดปะกำลังจุกเลยเฮ้ยเด้โดดมาแบบนี้มันก็เสี่ยงเหมือนกันด้วยเนี่ยแล้วกระโดดกลับเข้าไปผมได้หรือเปล่าทันหรือเปล่าเฮ้ยช้าโอเครอดตายครับผมได้อยู่นะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นการวาง slab ครับซึ่งเราจะวางด้านล่างแบบนี้ก่อนนะด้านล่างแล้วก็ด้านบนแบบนี้นะครับอ่าโอเคซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปได้นะครับแต่ว่าพวกซอมบี้เนี่ยทำไม่ได้นะครับผมมาอย่างแรกก็ล่อตีนก่อนเลยฮะมาดิเพื่อนมาดิหลังจากล่อพวกมันเสร็จนะครับก็วิ่งเข้าไปครับผมปึ๊บนี่เห็นปะเข้ามาได้แบบชิวๆเลยครับเฮ้ยไอตัวจิ๋วมันเข้ามาได้นี่หว่าไอตัวจิ๋วขอไม่นับแล้วกันนะครับมาหนึ่งมาหนึ่งขอตบมันก่อนเฮ้ยช้าตายซะไอตัวนี้มันอันตรายเกินไปครับมาเข้ามาใหม่นะครับไหนดูซินี่ซอมบี้เข้ามาไม่ได้คุณผู้ชมมันเหมือนแบบในความคิดของพวกมันเนี่ยน่าจะมีอะไรแบบกันอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยเราเข้ามาได้นะครับดูเห็นปะมันเป็นพื้นที่แบบเท่ากับหนึ่งบล็อกพอดีเลยนะฮะว่าไงเพื่อนเฮ้ยตัวนี้เหมือนจะเข้ามาได้เลยอ๋อมันโดนดันใช่ไหมโอเคแต่ก็ยังรอดอยู่ครับผมและอย่างต่อไปเราจะขุดหลุมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็วางป้ายไปฮะเจ้าวันนี้อ่ะวางป้ายให้มันเต็มเลยนะครับเรียบร้อยคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยก็วางเป็นแบบพรมของเรานั่นเองครับเอ้ยโอเควางได้อยู่ตอนแรกนึกว่าวางไม่ได้นะฮะไปเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับวางซอมบี้แบบนี้นะครับผมไอโดเซวิ่งตามมาดิครับเจ้าวันนี้เข้ามาครับผมนี่เราเข้ามาได้แบบชิวๆเลยนะครับแต่ว่าไอ้ซอมบี้ไม่นะดูดิเห็นปะออกไปแล้วฮะสวัสดีครับไม่มาเหรอเนี่ยดูดิมันข้ามมาได้นะซอมบี้ดูดิดูดูปึ๊บอ่าโดดเข้ามานะครับ <laughs> ซอมบี้มันเข้ามาไม่ได้คุณผู้ชมก็จะเป็นแบบตามวิธีที่ไว้กันพวกอ่าซอมบี้หรืออะไรแบบนี้ได้นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปสร้างตามดูได้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบ cobblestone generator แบบใหม่นะครับอ่าเป็นแบบที่ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันสักตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันครับพื้นที่โล่งอยู่นะอย่างแรกเนี่ยมันจะต้องวางบันไดแบบวนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมมาเดี๋ยวลองดูนะครับวางวนมาแบบนี้โอเคครับผมให้มันมีช่องตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ไปสองมุมหนึ่ง สองแบบนี้ครับอ่าโอเคและอย่างต่อไปตรงนี้อ่าเหมือนจะต้องขุดนะครับผมแล้วก็วางกระจกมาครับไปนึงวางกระจกมาประมาณนี้ฮะความยาวนี่มันสามหรือสี่วะอาจจะสามก็ได้มาทุบออกก่อนนะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยวางลาวาไปเลยครับให้มันไหลมานะครับผมเฟอประมาณนี้หรือเปล่าวะน่าจะได้นะนี่ไงคุณผู้ชมกลายเป็น cobblestone เลยครับมาเดี๋ยวเรามาลองขุดกันเลยดีกว่านะครับได้ผลหรือเปล่าขุดไปดิครับนี่ก็จะเป็นการปั๊ม cobblestone นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งฮะเออขุดได้ทีละสองนะครับเฮ้ยแต่ว่าแบบนี้รู้สึกแบบมันจะกระเด็นเข้าไปโดนลาวาเยอะอะดิเดี๋ยวเรามาเหยียบกันดีกว่านะครับนี่เอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะเอาล่ะแบบนี้น่าจะดีกว่าเดิมนะครับไหนดูซิขุดไปครับนี่ไงก็ไม่ค่อยเข้าลาวาแล้วนะครับผมแต่จริงก็วางแบบนี้ก็ได้ปะเอ้าแบบนี้ไม่ได้เหรอระยะสี่บล็อกมันเกินไปนะครับสงสัยก็ต้องเท่านี้แหละอะอย่างน้อยมีน้ำไหลมาน่าจะได้นะครับไหนลองขุดดูซิอ่าโอเคพอได้อยู่ครับผมแต่ก็จะมีโอกาสที่มันเด้งเข้าลาวาบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะอันนี้แล้วแต่คนจะสะดวกเลยฮะเผื่อแบบเราเนี่ยเบื่อเครื่องปั๊มหินแบบเดิมๆนะครับนี่เอาแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็อยากแช่น้ำด้วยก็ได้เออเห็นว่ามันลงมาแช่ได้อยู่นะครับแล้วก็ขุดไป อะไรประมาณนี้นะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบว่าปลาเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ในอ่าใบไม้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเปลี่ยนเวอร์ชันแป๊บนึงครับผมสำหรับอย่างแรกเนี่ยเอาเป็น oak leaf ก่อนเลยนะครับก็ใส่เข้าไปครับเจ้านี้อ่ะคือปลาเนี่ยมันก็จะดิ้นออกมาแบบนี้เลยนะครับโอ้โหน่าสงสารว่ะ <laughs> มันไม่ได้เข้าไปอยู่ด้านในอ่าแบบใบไม้ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวรออีกรอบแล้วกันวางตรงนี้แล้วกันครับใส่เข้าไปเนี่ยปะมันจะออกมาด้านบนแบบนี้ครับและมันก็น่าจะตายในที่สุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราอย่างต่อไปดีกว่าใบไม้นะครับแล้วก็นี่เอาหินอุดไว้ด้านบนไว้คุณผู้ชมมันอาจจะโดนขังอยู่ข้างในก็ได้นะครับไหนดูซิใส่เข้าไปดิครับเจ้านี้เฮ้ยนะปลามันอยู่ในหินน่ะแล้วก็ตายเลยฮะโอ้โหอันนี้น่าสงสารจัดเลยคือกะจะเอาหินอุดไว้ไงคุณผู้ชมกลายเป็นแบบมันติดอยู่ในหินเฉยเลยฮะดูดิไม่นะแล้วตายเร็วด้วยนะประเด็นนะครับผมเร็วกว่าไอ้ที่แบบปกติอีกเนี่ยมาแล้วอย่างต่อไปอ่ะถ้าเป็นอันนี้ล่ะมันจะอยู่ได้หรือเปล่าครับใส่เข้าไปก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยใบไม้นี้ก็ไม่ได้ว่ะออกมาเด้งแบบนี้เลยฮะแล้วจะเป็นแบบ slab แหละครับมาเดี๋ยวลองวางแบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ slab ตรงนี้ใส่ปลาเข้าไปฮะอ่ะอันนี้อยู่ได้นะครับผมนี่มันก็จะว่ายอยู่อ่ะบนนี้นะครับผมไม่มีการดิ้นอะไรเลยฮะแต่ว่าอยู่ได้ชิวๆนะครับต่อไปถ้าเป็นรั้วล่ะอ่ะเราใส่เป็นรั้วนะครับเอ้ยนะวางแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่รั้วเข้าไปครับไหนดูซิอยู่ได้หรือเปล่านะครับคลิกขวาเข้าไปอ่ะเฮ้ยปลาก็อยู่ได้นะครับนี่จริงๆข้างในเหมือนมันจะไม่ค่อยโล่งนะมันก็ติดอยู่ตรงรั้วเลยนี่หว่าคุณผู้ชมเห็นปะแต่ว่ามันไม่ตายฮะโอ้ยมันก็อยู่ได้นี่หว่าแล้วถ้าเป็นรั้วแบบรั้วหินดูแล้วกันเออจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับไหนดูรั้วหินซิเจ้านี้ใส่รั้วหินเข้าไปครับแล้วก็ปลาผมปึ๊บอันนี้คือแบบเหมือนไม่มีที่ให้อยู่เลยนะแต่มันอยู่ได้ฮะยอดจริงๆว่ะอะไรวะเนี่ย Minecraft logic ของเรานะครับผมแล้วถ้าเป็นกล่องจะได้หรือเปล่าฮะใส่เข้าไปนะครับแบบนี้เฮ้ยเป็นกล่องก็อยู่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมดูดิเห็นปะว่าอยู่บนนี้เลยครับแต่มันไม่มีน้ำแล้วนะเพื่อนนายอยู่ได้ไงวะโอ้โหสุดยอดจริงครับผมยอมใจเลยและอย่างสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันเลยดีกว่านะครับผมจัดไปสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ที เอ็น ที ปกตินะครับปะทะกับ ที เอ็น ที จิ๋วอ่ะ สี่พันเก้าสิบหก อันอย่างนั้นเหรอมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับจังหวะนี้อ่ะก็นี่คือแบบเตรียมระเบิดเลยใช่ไหมนี่ ที เอ็น ที จิ๋วนะครับกับ ที เอ็น ที แบบปกตินะครับผมมาไหนดูซิความแรงเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะครับอันนี้ปกติครับผมระเบิดไปเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันจะเป็นเหมือนพื้นจิ๋วเลยนี่หว่าคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ สี่พันเก้าสิบหก ที เอ็น ที นะครับไหนดูซิมันระเบิดครับผมมันจะเป็นยังไงฮะระเบิดไปดิครับโอ้โหแหลกจัดๆเลยฮะแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบพรุนครับผมเฮ้ยอันนี้แรงมากเลยคุณผู้ชมดูดิปะระเบิดไม่หยุดเลยครับโอ้โหหลุมใหญ่เลยอะแต่ถึงมันจะเป็นหลุมใหญ่แต่เหมือนแบบเป็นหลุมจิ๋วไงไม่รู้อะโอเคผมก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยสามารถกดไปดูได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ